ท่านรู้ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยค่าก๊าซธรรมชาติเราขุดขึ้นมาไม่ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นเพราะรัฐบาลชุดที่แล้ว ทำความเข้าใจเรื่องค่าไฟหน่อย ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ใช้พลังงานจากก๊าซธรรมชาติ รุ่นของพวกท่านเนี่ยจะได้ยินว่าประเทศไทยโชติช่วงชัชวาลแล้ว ถ้าจำได้ใช่ไหมครับเราเจอก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย จากนั้นเป็นต้นมาครับเราก็ผลิตกระแสไฟ โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ผู้ที่ผลิตนั้นก็เอาก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยแล้วก็เอาขึ้นมาผสมกับน้ำมันดีเซลบ้างใช้ก๊าซธรรมชาติบ้างสัดส่วนมันห่างกันอยู่ประมาณ แปดสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ก๊าซธรรมชาติจากบ้านเราใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันดีคืนดีหลังปฏิวัติรัฐประหารลุงตู่แกก็ไปปิดเหมืองทองอัคราอันนั้นไม่เกี่ยวกันแต่ว่าล่าสุดเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมามีข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องแหล่งก๊าซธรรมชาติของบ้านเราครับ ผมจึงอยากจะบอกท่านให้ทำความเข้าใจนะครับว่า ไอ้ข้อพิพาทที่ว่านี้ก็คือบริษัทฝรั่งอเมริกาเขาเรียกว่าบริษัทเชฟรอน มันผสมกับบริษัทฝรั่งเศสขุดก๊าซธรรมชาติในบ้านเราอยู่ ปรากฏว่าพอขุดไปเป็นที่เรียบร้อยหมดสัญญาจะต้องคืนอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆให้รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยก็ไปแก้ข้อบังคับบางอย่างพอจะบคุณก็เลยไม่ให้ขุดก๊าซธรรมชาติขึ้นมาครับ ท่านรู้ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยค่าก๊าซธรรมชาติเราขุดขึ้นมาไม่ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นเพราะรัฐบาลชุดที่แล้ว ที่ผมพยายามจะพูดแบบนี้เนี่ยเพื่อจะบอกพี่น้องว่า พอขุดก๊าซธรรมชาติขึ้นมาไม่ได้ เขาทำยังไงต่อรู้ไหมครับ เขาก็ไปซื้อจากพม่าบ้าง และพม่าเวลาขายก๊าซธรรมชาติจากประเทศมากับประเทศไทยเนี่ย เขาใช้วิธีคิดยังไงรู้ไหมครับถ้าประเทศไทยซื้อกิโลละห้าบาทไทยรัสเซียยูเครนหรือประเทศแถบยุโรปมันซื้อกิโลละสิบบาทท่านว่าเขาจะขายใครเขาก็ต้องขายยุโรปถูกต้องไหมครับ พี่น้องหลายคนก็เลยงงๆครับไอ้ค่า FT เนี่ยมันคืออะไรท่านไม่ต้องสนใจครับเป็นค่าโง่ของรัฐบาลที่แล้วมันมามอบให้กับพวกเราทั้งนั้น เราอยากจะเลือกกันอยู่อีกหรือ พี่น้องที่เคารพครับ พอค่าไฟแพง คนดินแดงห้วยขวางพญาไทตรงนี้และสมาชิกเพื่อนเราอยู่ในกรุงเทพมหานครอีกมากมาย ท่านก็เริ่มจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เราเรียกกันว่ารถไฟฟ้า อี วี หลายท่านที่นั่งอยู่นี้เริ่มไปซื้อนะครับ ผมจะบอกท่านนะครับท่านอย่าคิดว่าดีนะครับ ไปซื้อแล้วปรากฏว่าชาร์จเราไม่ต้องไปเสียค่าน้ำมันปรากฏว่าเราเสียค่าไฟเพิ่มเผลอๆมันจะพอกับไปปั๊มน้ำมันแล้วนะครับถ้ารัฐบาลที่ผ่านมาบริหารราชการกันแบบนี้ ผมเนี่ยเป็นคนใช้รถไฟฟ้าหนึ่งคันครับ ซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว แรกๆก็ดีใจเฮ้ยเราไม่ต้องเติมน้ำมัน ปรากฏว่าหลังๆนี่ชาร์จไฟที่บ้านครับไอ้บิลค่าไฟมันมา เจ็ดแปดพัน บาทหลังๆนี่มันทะลุไปหมื่นกว่า ผมจึงบอกพี่น้องประชาชนครับว่าการเลือกพรรคเพื่อไทยเพื่อให้มาแก้ปัญหาสถานเดียวทุกอย่างในประเทศนี้แก้ไขได้ด้วยพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับพี่น้องครับ ถ้าใช่แล้วก็กรุณาอย่าไปคิดลังเลใจเข้าคูหากาหมายเลขยี่สิบเก้าบัตรเดี๋ยวนี้ พี่น้องที่เคารพครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็กรุณานะ ผมอภิปรายในสภาไปนะครับว่า ราคาค่าไฟที่ขึ้นเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านจะแก้ปัญหาอย่างไร ท่านตอบว่ายังไงรู้ไหมครับ ท่านบอกทุกข์อยู่ที่ไหนก็ให้ไปดูที่นั่น ทุกข์สมุหะนิโรธมรรคพวกคุณไม่รู้จักเรียนธรรมะกันบ้างหรือยังไงเอ้าพี่น้องสิ้นเดือนนี้วันจันทร์นี้วันที่หนึ่งท่องคาถาตามที่ท่านนายกตู่บอกค่าไฟมันจะลดลง ผมฟังแล้วผมก็งงนะครับพี่น้องที่เคารพครับว่า ถ้าเกิดรัฐบาลโดยเฉพาะนั่งอยู่ข้างหลังนี่ ทั้งผู้สมัครพรรคเพื่อไทยทั้งผู้บริหารพรรคเพื่อไทย มีนโยบายแจ่มแจ้งแดงแจ๋ตลอดครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่มีโอกาสที่จะไปปันใจให้ใครนะครับ เรื่องเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยทำแล้วแจ่มใสทุกปี มีคนถามเยอะครับว่า e-wallet เป็นยังไง หนึ่งหมื่น บาทจะแจกตรงไหนแล้วจะไปใช้ได้หรือไม่ ผมอธิบายสั้นๆอย่างนี้นะครับ บ้านคุณแม่ได้ หนึ่งหมื่น มีสี่คน สี่หมื่น อ้าวมีคนไปบอกว่าเฮ้ย สี่หมื่น ปักรัศมีสี่กิโล แล้วจะไปใช้ที่ไหนไอ้ที่นี่ไม่ยากใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องอยู่เสลภูมิร้อยเอ็ด สี่กิโลเมตรจะไปขายวัวขายควายที่ไหนล่ะครับ พรรคเพื่อไทยไม่ได้โง่นะครับทำทีไรเศรษฐกิจดีวิธีคิดครับเขาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ท่านไม่ต้องไปคิดเยอะเขาเรียกบล็อกเชน บล็อกเชนที่ว่านี้เราก็ปักหมุดไปครับ ถ้าเสลภูมิร้อยเอ็ดมันกว้างหน่อยรัศมียี่สิบกิโลก็ยี่สิบกิโลครับไม่ใช่สี่กิโลเมตรเหมือนกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไปบอกเลยครับไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดถ้าได้หมายเลขยี่สิบเก้าพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยท่านมั่นอกมั่นใจเลยนะครับว่าวิธีคิดของพวกเราสามารถทำได้ครับ แล้วเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยบ้านท่านสี่คน สี่หมื่น บาทโอ้ยพอจะมาคุณบางคนมีสตังค์ครับ บอกโอ้ยพรรคเพื่อไทยไปคิดนโยบายแจก หนึ่งหมื่น บาทฉันรวยเป็นพันล้านแสนล้านหมื่นล้านฉันไม่อยากได้หรอก แหมผมก็เลยฝากบอกไปยังคนรวยครับว่า ถ้าท่านได้หมื่นบาทท่านอย่าไปคิดเยอะ แวะตลาดห้วยขวางในข้างๆร้านลูกชิ้นเพียบเหมามันให้หมดร้านเลยหมื่นหมื่นบาทแป๊บเดียวหมดเรียบร้อยเศรษฐกิจก็ดีใช่ไหมแม่ รวยก็ต้องคิดเยอะ วิธีคิดง่ายๆครับใครคนรวยบอกได้หมื่นบาทโอ้ฉันไม่อยากได้พรรคเพื่อไทยไม่ต้องเกรงใจซื้อก๋วยเตี๋ยวเหมามันข้างๆนี่ให้หมดไปเลยครับ เงินมันก็หมุนเข้าไปในระบบเพราะเงินหมุนเข้าไปในระบบบัตรสามสิบบาทเดี๋ยวก็เพิ่มโรคได้ เด็กผู้หญิงเราก็ฉีดวัคซีนป้องกันพวกมะเร็งปากมดลูกผู้ชายก็ต่อมลูกหมากอักเสบก็จัดไปพรรคเพื่อไทยเป็นที่ไรเศรษฐกิจดีสุขภาพดีที่ผมนั่งดูอยู่นี่น่าจะอายุไม่เกินแปดสิบปีแต่หน้าตาอย่างกับคนอายุห้าสิบห้า อ่ะ ก็เศรษฐกิจดีพรรคเพื่อไทยฉีดวัคซีนให้สุขภาพจิตก็ดี พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ถ้าเป็นรัฐบาลแก้ไม่มีปัญหาไปแล้วไอ้นี่ยังสูดกันปืดปืดอยู่เลยครับพี่น้องครับ ผมจึงบอกท่านนะครับว่าเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ต้องไปเทใจที่ไหนครับเพื่อสกัดสวด้วยแล้วก็เอาเศรษฐกิจดีๆกลับคืนมาด้วย ผมเนี่ยสี่ปีมาอภิปรายนายกลุงตู่เพราะเจ้าพระคุณแกก็กู้จนเป็นนักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้วครับพี่น้อง ผมจึงฝากท่านนะครับว่า ไปบอกลูกหลานครับวัยรุ่นอาจจะบอกว่าแม่หนูมันคนละชั้นกับแม่แม่อยู่ชั้นล่างหนูอยู่ชั้นสองหนูก็เลยต้องเลือกอีกพรรคหนึ่ง บอกลูกครับ ลองเลือกพรรคเพื่อไทยเถอะและเลือกให้แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินรับรองเศรษฐกิจดีแม่จะซื้อรถใหม่ให้กับอีหนูเลยลูกเอ้ย